กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วง Q and A ถามมาตอบกลับ อี พี ที่สองนะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะแปลกนิดนึงครับ ตรงที่ผมนั้นมาอัดใน มือถือนะครับ ด้วยความที่โปรแกรมตัดต่อผมมันมีปัญหาอีกแล้วนะครับ คือเมื่อประมาณ สี่ห้า วันก่อนนั้นเป็น โปรแกรม อัดคลิปนะครับ แต่ครั้งนี้กลายเป็นโปรแกรมตัดต่อซะงั้นอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงก็เลยย้ายมาอัดในมือถือชั่วคราวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแก้ไขได้เมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะเอ่อไปอัดลงคอมตามปกติแล้วนะครับ ก็ทนดูในมือถือไปก่อนนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิป Q and A ในวันนี้นะครับ อาจจะแตกต่างจาก อี พี ที่หนึ่งครับ ตรงที่คือ อี พี ที่หนึ่งเนี่ย คือผมนั้นจะตอบหมดทุกคอมเมนต์เลยครับ ด้วยความที่ช่วงนั้นน่ะ เออช่องผมไม่ค่อยดังอะไรมากครับ มันก็เลยมีคนมาคอมเมนต์ไม่ค่อยเยอะ แต่หลังจากที่ผมนั้นมีผู้ติดตามพันซับแล้วเนี่ย มันก็เริ่มมีคน แบบเป็นแฟนคลับเยอะขึ้นนะครับ มันก็เลยมีคอมเมนต์ Q and A มากขึ้น ดังนั้นผมนั้นจะเลือกเอามาเฉพาะคอมเมนต์ที่แบบมันน่าสนใจก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้เอาคอมเมนต์ไหนมาพูดเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ โอเค ก็ก่อนที่เรานั้นจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนี่ก็ ช่วยกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เราไปดูคลิปนี้กันเลย มาที่คำถามแรกกันเลยครับ จากน้องพาโดรุนะครับ Q and A พี่คิดถ้าถึงหมื่นซับ พี่จะทำอะไรครับ ขอให้ถึงหมื่นซับไวๆฮะ ผมคิดว่าก็ทำคลิปต่อไปเนี่ยครับ คือผมจะทำ YouTube ไปจนกว่า สักวันหนึ่งผมจะเลิกทำไปอ่ะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนานไหมอะ พอถึงช่วงนั้นแล้วเนี่ย อืม ผมคิดว่าผมน่าจะมีงานหลักแล้วครับ คือได้ทำงานแล้วมั้งนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ โอเค คำถามต่อมาจากน้อง พายเกมมิ่งนะครับ Q and A เวลาพี่เล่น เอส ที เอ็น พี่ชอบเกียร์ไหนมากที่สุดและ Slasher แถม Android สามารถทำอะไรได้วงเล็บ ผมอ่านแล้วไม่เข้าใจ เอ่อ เกียร์ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือพวกแบบกล้องถ่ายรูปหรือไม่ก็ shotgun อะไรพวกนี้เป็นต้นครับ เมื่อก่อนผมติดพวกแบบ flare หรือไม่ก็ระเบิดควันอะไรพวกนี้ แต่หลังจากที่มันโดน nerf แล้วเนี่ยผมก็เลยไม่ใช้มันอีกเลยครับ มาใช้เป็น shotgun แล้วก็พวก เอ่อ กล้องถ่ายรูปอะไรพวกนี้แทนนะครับ ส่วน slasher ที่ผมชอบผมชอบแบบคนเหล็กอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือ เอ่อ ความสามารถมันเลยก็คือจะ เอ่อยิง shotgun ได้ครับ ก็คือมันสะพาย shotgun ด้านหลังแล้ว ถ้าเกิดเรากดความสามารถมันจะชักปืน shotgun ด้านหลังมายิงอ่ะ เออผมชอบมากเลย มันสามารถสร้างแบบ damage ต่อเนื่องได้ครับ ถ้าเกิดเราตีครั้งหนึ่งแล้วเราอยากตีอีกรอบหนึ่งเราก็สามารถชักลูกซองหรือ shotgun มายิงได้เนี่ยครับ ส่วน Android เนี่ย จากที่ผมลองใช้มาเนี่ย เอ่อ ความสามารถมันเนี่ยคือมันจะเพิ่ม เอ่อ เกียร์แล้วก็เพิ่ม skill ของฆาตกรให้แบบมันเต็มหลอดเลยมั้ง เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยใช้มันบ่อยเท่าไหร่ครับ คำถามต่อมาจากน้องเฟกนะครับ Q and A พี่มีแฟนยังครับ อายุเท่าไหร่ เรียนจบยัง คิดยังไงมาทำ YouTube แรงบันดาลใจของพี่คือ เอ่อ มาที่อันแรกครับ ผมยังไม่มีแฟนครับ ผมอายุเท่าไหร่กันแน่ ผมอายุสิบห้าครับ เรียนจบยัง ผมยังเรียนไม่จบครับ ส่วนแรงบันดาลใจในการทำ YouTube เนี่ย เอ่อ อันนี้เหมือนผมเคยบอกไปใน อี พี ที่หนึ่งแล้วนะครับ ผมได้รับแรงบันดาลใจในการทำช่องตัวเองมาประมาณสี่ช่องหลักๆครับ ก็จะมี แบทฟอร์ม อม อุ๊บ คินิคุง ซี เอช แล้วก็ เดลทรอมนะครับ คำถามต่อมาจากน้อง หนึ่งร้อย พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ Q and A พี่คิดยังไงกับเกม สไวไนท์ และพี่คิดจะทำคลิปเกี่ยวกับแมปอื่นไหมครับ เอ่อ ถ้าถามว่าผมคิดยังไงกันแน่เนี่ย ผมรู้สึกเฉยๆครับ คือในช่วงตอนที่ผมได้เล่นครั้งแรกอันนั้นคือรู้สึกสนุกครับ แต่พอเล่นไปนานๆมันก็เริ่มรู้สึกเฉยๆมากขึ้นอ่ะ หรือไม่ถึงขั้นก็เบื่อเลยด้วยซ้ำไปครับ ส่วนถ้าถามว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับแมปอื่นไหม อันนี้ผมกะว่าผมจะทำอยู่ แต่ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบไหมคำถามต่อมาจากน้องเหมียวโมจินะครับ Q and A พี่เคยทะเลาะกับเพื่อนหรือเปล่าครับ ถ้าทะเลาะกันทะเลาะเรื่องไหนแล้วโกรธมากที่สุดครับ เอ่อ อันนี้ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับ ถ้าถามว่าผมเคยทะเลาะไหม เคยครับ ตอนประถมอ่ะผมเป็นบ่อยมากเลยครับ อันนี้ผมพูดจริงนะครับ แล้วถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ อันนี้ผมไม่บอกนะครับ คำถามต่อมาจากน้อง Roblox ไอ สี่ห้าสาม ที เอช นะครับ Q and A หนึ่ง พี่ชอบ เอส ที เอ็น ขนาดไหน ผมชอบกลางๆครับ สอง พี่จะทำคลิป ที ดี เอส ไหม ก็อยากจะทำอยู่ แต่ไม่รู้ว่าคนดูจะดูไหม สาม พี่จะมีผู้ติดตามถึงหมื่นไหม วงเล็บขอให้ผู้ติดตามถึง สองพัน นะครับ ก็น่าจะถึงอยู่ครับ แต่น่าจะคงอีกนานเลยละกว่าจะถึง คำถามต่อมาจากน้องปันซ่าจ๋านะครับ Q and A พี่มีน้องไหมครับ ผมไม่มีครับนะ ถ้าเกิดเป็นน้องแท้ๆไม่มี แต่ถ้าเกิดเป็นน้องที่เป็นญาติมีครับ คำถามต่อมาจากน้อง at latitude สิบสี่ นะครับ Q and A ทำไมพี่ชอบเล่น Roblox อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะตอบยังไง แต่เอาเป็นว่ามันมีเกมให้เราได้เล่นเยอะนะครับ ผมก็เลยชอบ คำถามต่อมาจากน้อง Game Over ที วี นะครับ Q and A พี่คิดจะสร้างกลุ่ม Discord เพื่อเล่นเกมกับผู้ติดตามและสตรีมไหมครับ อันนี้ผมมีแผนว่าผมจะทำอยู่ครับนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดทำไปแล้วมันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีโอกาสจะลองทำดูสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ส่วนสตรีมเนี่ยผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้วิธีสตรีมเลยครับนะ โอเค ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป Q and A ถามมาตอบกลับ อี พี ที่สองนะครับ โอเค คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็คลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ